สวัสดีครับเฮียหมิง
สวัสดีครับผม
อ่าวันนี้เรามา
วันนี้เราจะมารีวิวการปลูกมะพร้าวน้ำหอม พันธุ์นครชัยศรี อ่า อันนี้มะพร้าวต้นนี้ก็อายุประมาณ สาม สาม อ่า สามเดือนเก้าสิบวัน สูงก็อยู่ประมาณสัก ห้าสิบเซนติเมตร
อ๋อซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้ซื้อมาต้นละแปดสิบบาทนะ
แปดสิบบาทนะครับอันนี้เรา
อ่าเขาบอก น้ำหอมแท้เลยครับผม น้ำหอมแท้ ก็เดี๋ยว
อันนี้ อันนี้มาปลูกกัน ดิ
การดิน การดินพัง
กันดินพังในเนี้ย
ปลูกริมแม่น้ำ แควน้อยจังหวัดอ่าอำเภอไทรโยค
ริมแม่น้ำแควน้อย
จังหวัดกาญจนบุรี
อ๋ออันนี้เป็น
อ่า
ไร่ทุเรียนของเราใช่ไหมครับเนี่ย
เป็นไร่ทุเรียนของเราเองครับ เราจะปลูกเพื่อกันดินชายตลิ่งมันพังอยู่เรื่อยๆ จะใช้ประโยชน์จากรากมะพร้าวในการยึด
อืม
ดินให้ติดแน่นไว้ ไม่ให้พังไปกับ
อ๋อ
น้ำที่ไหลมา
นี่ครับโอเค
โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกเลยครับผม
โอเคจัดไปครับนี่
เริ่มต้นเราต้องมีจอบ
จอบ
เราไม่ต้องไปกลัวกับเรื่อง
อ่ะ
มันรกหรือมันอะไรมาก แค่เรา หาไหนหญ้ารกเลยนะ พื้นที่มันลาดเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศา
นี่ครับพื้นที่โดยโดยรอบนะฮะเนี่ย เดี๋ยวดูพื้นที่โดยรอบนะครับ นี่ฮะ
อ่า
แม่น้ำเนี่ย ทำแม่น้ำพื้นที่มันลาดเอียงนี่ฮะอันนี้เป็นการพังของดินนะครับเนี่ย น้ำมันแรงน้ำมันเยอะนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูเฮียหมิงขุด
อ่า
นี่ครับ
ได้แล้วครับพื้นที่
พื้นที่ฮะ อันนี้ของเราเป็นดินทรายนะครับเนี่ย เป็นดินทราย
เราจะปลูกลึกกับปกตินิดนึง เพราะว่าปกติเราจะปลูกแค่ไม่มิดลูก แต่ตรงพอดีตรงนี้เป็นดินทราย ความแห้งแล้งในหน้าแล้งมันค่อนข้างสูง อ่านี่ครับ เราก็ง่ายๆเราก็วางลงไปเลย
นี่วางไปเลยนะครับนี่
เอียงประมาณ สี่สิบห้า องศาหันหน้าไปทางแม่น้ำ
เอียงสี่ห้าองศา ครับ
เขาจะได้มองบรรยากาศแม่น้ำเวลาน้ำฝนน้ำไหล
โอเคนี่ฮะ
แล้วก็กบเลยครับมิดลูก ไม่มีอะไรเยอะปลูกมะพร้าวง่ายมาก ใช้เวลาสั้นที่สุด เป็นพืชที่ปลูกปลูกง่ายที่สุด เหยียบแน่นๆหน่อยครับ
เดี๋ยวเราเป็นดินทรายเราเหยียบนิดนึง
ใช่ใช่แน่นๆหน่อย กันน้ำมารอบฝนตกรอบหน้าจะได้ไม่พังไปหมด เท่านี้แหละครับเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับอ๋อเดี๋ยวเรามาลงดูต้นอื่นที่ปลูกไว้นะครับ เนี่ยดูนี่ฮะ ดูครับ นี่ นะฮะอีกต้นหนึ่งที่เราปลูกเอาไว้นะครับ นี่ดูความชันลาดชันนี่ฮะ นี่ฮะนี่ก็มีต้นหนึ่งนะฮะอยู่ตรงนู้นนะครับเนี่ยเราปลูกไว้ เพื่อกันดินพังและความสวยงาม ริมแม่น้ำแควน้อยนะครับ เผื่อใครมีอะไรก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ จากคลิปวิดีโอผมกรปภพไร่คุณแหวว หากชอบใจก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นิดนึงนะครับผม สวัสดีครับ